ความงามของข้าอาจบดบัง
ข้าไม่ต้องการชื่อเสียง ข้าต้องการแค่ความมโนธรรมที่ชัดเจน
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
สาวงามหอมหวน
โจมตีอันนี้ โจมตีอันนี้
แม่เสือสาวไส้ค่ะ
งมกระดูกโปร่ง
แม่เสือสาวไส้ค่ะ
เปิดฟ้าผ่าดิน
สาวงามหอมหวน
หนึ่งพบสยบเมือง
พลังล้ำเลิศ
แม่เสือสาวไส้ค่ะ แม่เสือสาวไส้ค่ะ แม่เสือสาวไส้ค่ะ
กวาดล้างกองทัพ
เปิดฟ้าผ่าดิน
โจมตีอันนี้ โจมตีอันนี้